อัปเดตข่าวสาร ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
แจ้งข่าวความคืบหน้าล่าสุดการประกาศผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ หลังจากที่กระทรวงการคลังประกาศเลื่อนการประกาศผลรายชื่อผู้ที่ผ่านเกณฑ์การตรวจสอบคุณสมบัติจากเดิมภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม และจะประกาศผลรอบใหม่วันไหนเช็ครายละเอียดได้ในนี้เลยค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ ความคืบหน้าการประกาศผลบัตรคนจนรอบใหม่ หลังจากที่กระทรวงการคลังประกาศเลื่อนการประกาศผลรายชื่อผู้ผ่านเกณฑ์การตรวจสอบคุณสมบัติจากเดิมนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม เพื่อความถูกต้องและสมบูรณ์ที่สุด ล่าสุดทางช่องก็เข้าไปตรวจสอบที่เว็บไซต์สวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งได้อัปเดตการประกาศผลล่าสุดระบุว่า เนื่องจากข้อมูลการตรวจสอบคุณสมบัติโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้องมีการตรวจสอบจากหน่วยงานตรวจสอบสิทธิ์หลายหน่วยงาน เพื่อให้การตรวจสอบมีความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ ดังนั้นการประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติโครงการปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเลื่อนออกไปก่อน ทั้งนี้จะเร่งดำเนินการให้เสร็จเรียบร้อย และประกาศผลให้ประชาชนทราบโดยเร็วที่สุด สำหรับสิทธิประโยชน์โครงการบัตรคนจนรอบใหม่นั้นมีดังนี้ ผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปี ได้รับ สามร้อย บาท ผู้ที่มีรายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาท จะได้รับ สองร้อย บาท และทั้งสองเกณฑ์จะได้รับค่าช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ห้าร้อย บาท เงินชดเชยค่าไฟฟ้ามีเงื่อนไขไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน เงินชดเชยค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน และเงินเพิ่มของผู้พิการอีก สองร้อย บาทต่อเดือน และฝากเตือนนิดนึงนะคะสำหรับ เรื่องนี้ระวังมิจฉาชีพกระทรวงการคลังไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่ลงไปแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์ให้แก่ประชาชน จึงขอเตือนให้พ่อแม่พี่น้องอย่าหลงเชื่อนะคะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ